สวัสดีครับ ผมทวีชัยนะครับ วันนี้มาพร้อมกับคุณประภัสริน ซี เอฟ โอ ของใหม่ของเราคนใหม่นะครับ วันนี้ขอมานำเสนอข้อมูลที่บริษัทจัดเตรียมมาสำหรับไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มาที่สไลด์ต่อไปนะครับ วันนี้เราจัดเตรียมข้อมูลมาก็คือเริ่มต้นด้วย Company Overview นะครับ เราจะอัปเดตตัว Volume แล้วก็มี Industry Update Financial Highlight นะครับ Business Outlook แล้วก็ถ้าท่านใดมีคำถามอะไรส่งมาได้เลย แล้วเราจะ ตอบในท้าย session นะครับ ภาพรวมของกลุ่มบริษัทเรานะครับ เรา แบ่งแยกกิจกรรมเป็นสี่กิจกรรมหลักๆ ได้แก่กิจกรรมที่หนึ่งคือส่วนงานเทอร์มินอลนะครับ ประกอบไปด้วยท่าเรือสำหรับในประเทศและระหว่างประเทศ แล้วก็มีกิจกรรมบรรจุและกิจกรรมตู้เปล่าครับ ส่วนที่สองคือ Inland Transport ดูแลในส่วนของงานรถหัวลากครับ ส่วนที่สามคือคลังและลานจัดเก็บสินค้านะครับ ส่วนที่สี่คืออื่นๆครับ ซึ่งหลักๆก็คือ Freight Forward ครับ ในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ รายได้รวมของเราอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ ล้าน ลดลงเล็กน้อยจากไตรมาสที่หนึ่งปีที่แล้วครับ สัดส่วนรายได้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากงานเทอร์มินอลครับ แล้วก็ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น Inland Transport Warehouse สองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Freight Forward ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ กลุ่มบริษัทสหไทยเทอร์มินอลของเราประกอบไปด้วย สาม บริษัทลูกนะครับ และ สอง บริษัทร่วม บริษัทแรกได้แก่ บี บี ที Bangkok Barge Terminal นะครับ เป็นท่าเรือสำหรับ เรือภายใน แล้วก็ เป็น ไอ ซี ดี นะครับ บริษัทที่สองคือ Bangkok Container Depot Service ครับ ให้บริการตู้เปล่า เช่นจัดเก็บ ซ่อมแซมทำความสะอาดนะครับ ส่วนที่สามคือ Bangkok Trucking Service ให้บริการรถหัวลากครับ และบริษัทร่วมสองบริษัทนะครับ คือ Bangkok Barge Service นะครับ ร่วมกับสายเรือ เอ็ม เอส ซี ให้บริการฟลีทเรือ barge ครับ แล้วก็ Bangkok Logistics Park บี แอล พี นะครับ ร่วมกับ Frasers Property ให้บริการคลังสินค้าครับ กลุ่มบริษัทสหไทยมีความตั้งใจนะครับ ให้บริการ มุ่งเน้นสามส่วนหลักนะครับ หนึ่งก็คือมีบริการที่หลากหลายครบวงจร ส่วนที่สองคือให้ความสะดวกด้วยความที่ทำเลที่เข้าถึงง่ายนะครับ และเชื่อมต่อไปสู่จุดต่างๆ ได้สะดวก ส่วนที่สามคือมี พันธมิตร ที่แข็งแรงที่จะเติบโตไปพร้อมกันครับ มาอัปเดต volume ในส่วนแรกนะครับส่วนงาน เทอร์มินอล ซึ่งเราแบ่งเป็นสอง location นะครับคือที่สหไทยเทอร์มินอล มีท่าเรือสำหรับเรือ feeder หนึ่งท่าแล้วก็ท่าเรือ barge สองท่าครับแล้วก็ที่ บี บี ที เป็นท่าเรือ barge หนึ่งท่า โดยที่ volume ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย มีปริมาณ เก้าหมื่นหกพัน ที อี ยู นะครับซึ่งลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันปีที่แล้วครับ ถัดมานะครับในส่วนของ terminal อื่นๆส่วนงานบรรจุนะครับ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ส่วนงานตู้เปล่าลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาในส่วนของ บี ที เอส นะครับ Inland Transport มี volume ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน ที อี ยู เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ที อี ยู ครับ และใน Freight Forward นะครับลดลง สามสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Capacity Utilization ของท่าเรือเรานะครับสหไทยเทอร์มินอล คิดเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถ รองรับได้ทั้งหมด ห้าแสน ที อี ยู ต่อปี ส่วน บี บี ที นะครับ สามสิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนงาน Depot อยู่ที่ หกสิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราใช้งบลงทุนไปทั้งหมด สามสิบสอง ล้าน แบ่งเป็น CAPEX นะครับแล้วก็ ส่วนงาน Vertical Bonded แล้วก็ Container Yard ครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า เราวางงบไว้ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ มาอัปเดตกันในส่วนของ Financial Highlight ต่อเลยนะครับ
สวัสดีค่ะท่านนักลงทุน ถัดมาจะขอนำเสนอในส่วนของ Financial Highlight นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ สไลด์นี้จะนำเสนอ Overall Performance ในไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกแปด บริษัทมีรายได้รวมจำนวน สามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ลดลงจาก สามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีก่อนนะคะ คิดเป็นการปรับตัวลดลงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัทมีรายได้จากธุรกิจเทอร์มินอลจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจาก สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า หรือเติบโตประมาณ ห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ขณะที่รายได้จากธุรกิจ Non Terminal อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท ลดลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท หรือคิดเป็นการลดลงประมาณ ยี่สิบหกจุดเก้าสาม year on year นะคะ ในด้านผลการดำเนินงาน บริษัทมีกำไรก่อนดอกเบี้ยภาษีและค่าเสื่อมราคา อี บิทดา อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท อย่างไรก็ตามผลการดำเนินงานสุทธิในไตรมาสนี้ขาดทุนเล็กน้อยที่ สาม ล้านบาท โดยสาเหตุหนึ่งเกิดจากรายการของบริษัทร่วมที่มีการตั้งค่าเผื่อการด้อยค่าของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนประมาณ ห้า ล้านบาท ซึ่งรายการดังกล่าวเป็นรายการที่ไม่เกิดขึ้นเป็นประจำ ดังนั้นหากไม่รวมผลกระทบจากรายการดังกล่าว ในไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกแปด บริษัทจะมีกำไรสุทธิจากการดำเนินงานปกติประมาณ สอง ล้านบาท ทั้งนี้บริษัทจะยังคงให้ความสำคัญกับการควบคุมต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ และบริหารจัดการความเสี่ยงที่อาจมีผลกระทบต่อการดำเนินงานในอนาคตอย่างรอบคอบค่ะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ สไลด์นี้นะคะจะขอนำเสนอในส่วนของ Terminal Activity ค่ะ ภาพรวมธุรกิจ Terminal นะคะ ในธุรกิจ Terminal ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยในไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกแปด มีรายได้รวมทั้งสิ้น สองร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท สำหรับรายได้จากการบริการ Terminal Handling ซึ่งเป็นบริการหลักของกลุ่มธุรกิจ Terminal แบ่งเป็นรายได้จากบริการ Barge Handling หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท และบริการ Feeder Handling อีก สิบแปด ล้านบาท ปริมาณตู้คอนเทนเนอร์ที่ผ่านเข้าออกท่าเรือหรือ Container Throughput นะคะ ด้านปริมาณตู้คอนเทนเนอร์ที่ให้บริการในไตรมาสนี้อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ที อี ยู ปรับลดลงจาก เก้าหมื่นแปดพัน ที อี ยู ในช่วงเดียวกันของปีก่อน หรือลดลงประมาณ สิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาในส่วนของงานบริการบรรจุขนถ่ายสินค้าออกจากตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ในส่วนนี้มีรายได้อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งลดลงจาก ยี่สิบสาม ล้านบาทในไตรมาสเดียวกันของปีก่อน หรือลดลงประมาณ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และในส่วนงานบริการซ่อมบำรุงตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ในส่วนของ Container Depot ซึ่งเป็นบริการจัดเก็บตรวจสอบและซ่อมบำรุงตู้คอนเทนเนอร์ มีรายได้อยู่ที่ สามสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทในปีก่อน หรือคิดเป็นการเติบโตประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบริษัทมีการพัฒนาคุณภาพบริการอย่างสม่ำสม่ำเสมอ เพื่อรองรับความต้องการในงานตู้สินค้าที่มีมาตรฐานของลูกค้าทั้งในและต่างประเทศค่ะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ในสไลด์นี้จะขอนำเสนอในส่วนของ non-terminal activity นะคะ ธุรกิจ non-terminal จะมีการปรับตัวลดลงในหลายส่วน โดยรายได้จากธุรกิจ Inland Transport ในไตรมาส หนึ่งทับสองห้าหกแปด มีรายได้ที่ สี่สิบเก้า ล้านบาท ลดลงจาก ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน หรือคิดเป็นอัตราที่ลดลง สิบสามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากจำนวนตู้ที่ให้บริการลดลงประมาณ ห้าพัน ที อี ยู รายได้จาก Warehouse และ Yard มีการปรับลดลงหลักๆ จากส่วนของ Free Zone Yard ทำให้รายได้ลดลงที่ สิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year และรายได้จากธุรกิจ Freight Forward ก็มีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันที่ สามสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สะท้อนถึงการแข่งขันและต้นทุนทางด้านโลจิสติกส์ที่สูงขึ้นค่ะ ในสไลด์ถัดมา สไลด์นี้จะนำเสนอในส่วนของ Financial Position สำหรับ Overall Financial Position ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ภาพรวมสินทรัพย์ ณ สิ้นไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกแปด บริษัทมีสินทรัพย์รวมจำนวน สามพันสิบสาม ล้านบาท โดยส่วนใหญ่เป็นสินทรัพย์ถาวร ซึ่งมีมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสอง ล้านบาท หรือคิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์รวม ถัดมาคือสินทรัพย์จากสัญญาเช่า Right of Use มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท หรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และรายการสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นๆ เช่น ลูกหนี้การค้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด สี่สิบหก ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนรวมกันประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมด ในส่วนของโครงสร้างหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น ในฝั่งหนี้สิน บริษัทมีหนี้สินที่ก่อให้เกิดดอกเบี้ย Interest Bearing Debt จำนวน หกร้อยหนึ่ง ล้านบาท หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท หรือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสะท้อนถึงฐานะทางการเงินที่มั่นคง นอกจากนี้ยังมีหนี้สินตามสัญญาเช่า แปดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท คิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเจ้าหนี้การค้าและหนี้สินหมุนเวียนอื่นๆอีก สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ในส่วนถัดมาของ Debt to Equity Ratio สำหรับอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนของบริษัทณไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกแปด อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เท่า ปรับตัวลดลงเล็กน้อยจากระดับ หนึ่งจุดสองหก เท่า ณ สิ้นปี สองห้าหกเจ็ด แนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงวินัยทางการเงิน และความสามารถในการบริหารจัดการหนี้สินของบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่อง โดย ดี อี Ratio ที่แสดงในที่นี้ได้มีการแยกพอชั่นของภาระจาก ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก เพื่อให้ผู้ลงทุนสามารถมองเห็นภาพฐานะทางการเงินได้อย่างชัดเจนและรอบด้าน โดยเมื่อไม่รวมภาระจาก ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก ดี อี Ratio ณ ไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกแปด จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง เท่า ทั้งนี้ระดับ ดี อี ที่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม จะยังเปิดโอกาสให้บริษัทสามารถขยายการดำเนินงานและลงทุนเพิ่มเติมได้ โดยไม่กระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินค่ะ และนี่จะเป็นการนำเสนอในส่วนของ Financial Highlight ถัดไปจะเป็นส่วนของ Industry Update ขออนุญาตส่งต่อให้กับทางคุณทวีชัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ในส่วนของ Industry Update นะครับ เรามาดู Volume ในส่วนงาน Feeder ของท่าเรือในประเทศไทยกันนะครับ แหลมฉบังซึ่งเป็นท่าเรือหลักเนี่ยมี Volume เพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้อยู่ที่ แปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนของท่าเรือแม่น้ำเนี่ยภาพโดยรวมคือลดลงนะครับ ในส่วนของท่าเรือกรุงเทพลดลงที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท่าเรือเอกชนเนี่ยลดลงอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าดูจาก volume ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ ในส่วนของ Outlook ในปี สองพันยี่สิบห้า ของเราเนี่ย เราตั้งใจที่จะมีเรือ feeder สี่ service ต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในโปรเจกต์ใหม่ก็คือ บี แอล พี เนี่ยต้องการที่จะให้ occupancy rate เนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นในเรื่องของ คิว แอนด์ เอ นะครับ มีคำถามเข้ามานะครับว่างบการเงินไตรมาสที่สองปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วไหมนะครับ จากสาเหตุใด จากที่ดูนะครับ คิดว่า งบการเงินน่าจะคงที่นะครับ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจ คือถ้าเราดูจากตัว volume เนี่ย จะเห็นว่าลดลง แทบจะทุก บริการเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยท่าเรือเราเนี่ย ยังสามารถรักษา margin ไว้ได้ สวนทางกับ ปริมาณ volume ที่ลดลงนะครับโดยเฉพาะส่วนงาน terminal ที่เพิ่มขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ depot ที่เพิ่มขึ้น เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันปีที่แล้ว ทางเรารอคำถามอื่นถ้าถ้ามีเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีคำถามใดๆนะครับ ถ้าท่านนักลงทุนมีคำถามเพิ่มเติมสามารถ ติดต่อเข้ามาทางบริษัทได้เลยนะครับยังไงวันนี้ขอจบการนำเสนอขอบคุณ มีคำถามเข้ามาสักครู่นะครับ จากการที่วอลลุ่มลดลงแล้วทำให้ กำไร สุทธิติดลบนั้นทีมบริหารมีแผนลดต้นทุนอย่างไร เป้าหมายการเติบโต ของปีนี้เป็นยังไงแล้วอะไรคือจุดเด่นนะครับ ก็
ขออนุญาตตอบในข้อที่ พูดถึงเรื่องของกำไรสุทธิติดลบค่ะ
ได้ครับ
อ่าค่ะในจากที่ได้นำเสนอไปนะคะในรายการสุดกำไรสุทธิที่ติดลบค่ะจะมีผลมาจากการตั้งด้อยค่าที่เกิดขึ้นของบริษัทร่วมตรงนี้ค่ะอย่างที่เรียนแจ้งไปก็คือจะไม่ได้เป็นรายการที่เกิดขึ้นเป็นประจำเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดรายการตรงนี้ออกไปอะค่ะภาพรวมในมุมของกำไรสุทธิของบริษัทนะคะก็จะเป็นบวกนะคะแต่ในเอ่อ quarter ถัดมาไตรมาสถัดมาอย่างที่เรียนไปเช่นเดียวกันว่าบริษัทจะ มีการ ตรวจสอบในเรื่องของปริมาณของ volume นะคะอย่างต่อเนื่องในการที่เราจะสามารถเพิ่มจำนวน volume ตรงนี้เพิ่มได้มากขึ้นนะคะและก็ในเชิงของการแข่งขันในเชิงของโลจิสติกส์ตรงนี้ทีมงานของเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของทาง Marketing ดีๆใดๆก็ตามก็จะมีการติดต่อกับลูกค้าในการที่จะนำตัว volume นี้กลับเข้ามาให้กับทางบริษัทและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนของบริษัทที่จะสามารถทำให้บริษัทสามารถรักษาตัวกำไรสุทธิตรงนี้ไว้ได้ค่ะ อันนี้จะขอตอบในส่วนของข้อนี้นะคะ ก็จะมีคำถามเพิ่มเติมในเรื่องของแผนลดทุนลดต้นทุนทางการเงินถูกต้องไหมคะอันอันนี้ค่ะก็จะอยู่ในเชิงของที่บริษัทอะค่ะกำลังเตรียมเรื่องของแผนการดังนั้นในข้อของเรื่องรายละเอียดการลดต้นทุนทางการเงินนะคะบริษัทจะขอจัดทำในรายละเอียดและขอนำเสนอตอบคำถามผ่านช่องทางของบริษัทนะคะ
ในคำถามอื่นๆนะครับเป้าหมายการเติบโตเนี่ยก็ อย่างที่เรียนนำเสนอไปนะครับ เราต้องการให้มีเรือ feeder เนี่ยอย่างต่ำสี่ service ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งในส่วนงานนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เป็น contribute contribution margin ที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ในส่วนของ วี แอล พี ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ย การที่มี occupancy เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ก็ถือว่าจะช่วยได้ พอสมควรครับ แล้วก็ จุดเด่นของท่าเรือเราเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือ เอ่อมีบริการที่ครบวงจร เท่ากับว่าลูกค้าติดต่อมาที่เดียวเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ รองรับได้หมดนะครับ แล้วก็ location ที่สะดวก connect กับ ท่าเรือแหลมฉบัง แล้วก็ connect กับ ภาค ภาคอื่นๆภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกได้อย่างดีนะครับ เรื่องการจ่ายเงินปันผลเนี่ย เราต้อง รอการ รอสภาพเศรษฐกิจที่ดีแล้วก็มีผลกำไร ที่เพียงพอเพื่อที่จะกลับมาปันผลนะครับซึ่งเราจะอัปเดตให้ฟังใน ในอนาคตนะครับ ตัวตัว volume เอ่อตัว จี พี เปอร์เซ็นต์และ เอ็น พี เปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมเนี่ย ผมขอเอากลับไปทำเป็นการบ้านนะครับ ยังไงถ้าไม่มีคำถามใดๆเพิ่มเติมผมขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ